ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านดงเมย อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 ค่ะ
โรงเรียนบ้านดงเมย เป็นโรงเรียนติดลุ่มน้ำเขื่อนสิรินธร มีเส้นทางเข้าออกเส้นทางเดียว เขตบริการบ้านดงเมย หมู่ 3 และบ้านดงเมย หมู่ 15 ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและประมง โรงเรียนบ้านดงเมยอยู่ห่างจากตัวอำเภอบุณฑริก 15 กิโลเมตร ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 49 กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดอุบลราชธานี 104 กิโลเมตร
โรงเรียนบ้านดงเมยในปีการศึกษา 2568 บริหารงานโดย 10 ตำรวจตรียุทธพงศ์วิโรจน์อุไรเรือง ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน มีนักเรียนจำนวน 140 คน บุคลากรในโรงเรียนส่วนใหญ่เป็นบุคลากรที่อยู่ต่างจังหวัดและต่างอำเภอ ซึ่งได้อาศัยอยู่บ้านพักครูของโรงเรียนบ้านดงเมย ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมบ้านพักครูโรงเรียนบ้านดงเมยค่ะ ค่ะ บ้านพักครูที่เห็นนะคะ เป็นบ้านพักครูหลังที่ 1 ค่ะ ก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2527 บ้านพักครูหลังนี้ได้งบประมาณจากทางสพฐ.ค่ะ มีห้องนอนด้านบนนะคะ 2 ห้องค่ะ ค่ะ และต่อมาในปีพ.ศ. 2559 นะคะ ก็จะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมห้องด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมกันนะคะ เป็นเพิ่มเติมอีกหนึ่งห้องนะคะ ก็กลายเป็นว่าบ้านหลังนี้นะคะ บ้านพักครูหลังนี้ก็จะเป็น 3 ห้องด้วยกันค่ะ ค่ะ เมื่อเราต่อเติมภายในบ้านหลังใหญ่เสร็จนะคะ ทางชุมชนค่ะ เห็นว่าบุคลากรของเราเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยมาต่อเติมด้านข้างอีกจำนวน 3 ห้องนะคะ ซึ่งด้านข้างนะคะ ด้านบนนะคะ จะเห็นว่าเป็นลักษณะของห้องโถงนะคะ ห้องจะเป็นลักษณะของห้องโถง ซึ่งไม่ได้มีฝ้าเพดานนะคะ เดี๋ยวมาชมนะคะ ส่วนพื้นนะคะ พื้นห้องจะเป็นลักษณะของพื้นผิวขัดมันนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ แต่ละห้องจะยังไม่มีฝ้าเพดานนะคะ เป็นสังกะสีนะคะ ซึ่งก็พอที่จะให้คุณครูได้พักอาศัยนะคะ ค่ะ เนื่องจากบ้านพักครูของเรานะคะ ได้สร้างมานานพอสมควรนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะมีปลวกนะคะ ได้กัดกินไม้นะคะ แล้วก็มีความชำรุดนะคะ ต้นเสาก็จะชำรุดไปด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือหาพวกไวนิลมาติดมาแปะนะคะ เพื่อที่จะกันลมกันฝนค่ะ จะพามาเดินชมนะคะ บ้านพักครูนะคะ ด้านบนนะคะ ซึ่งนะคะนี่ก็คือเป็นบันไดทางขึ้นนะคะ ก็ทรุดโทรมนะคะ ไปตามระยะเวลานะคะ ส่วนห้องนะคะ แต่ละห้องก็คือเข้ายังไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงของการปิดเทอมนะคะ คุณครูแต่ละท่านก็อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งท่านก็ได้ล็อกห้องไว้เรียบร้อยนะคะ เราจะเห็นแค่สภาพด้านนอกนะคะ อีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ชำรุดที่เราเห็นเด่นชัดมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเสาค่ะ แต่ว่าปลวกนะคะ ก็กำลังมาทำรังนะคะ ตอนนี้นะคะค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ ถ้าอยู่ต่อไปก็ต้องซ่อมแซมอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างนะคะของบ้านพักครูนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่มีป่านะคะ อยู่กับชุมชนนะคะ ด้านหลังจริงๆก็จะเป็นชุมชนนะคะ ก็คือก็จะค่อนข้างที่จะทรุดโทรมนะคะ ตามระยะเวลานะคะ ซึ่งเราก็สร้างมาก็นานพอสมควรนะคะ ค่ะบ้านพักครูหลังนี้นะคะ เป็นบ้านพักครูหลังที่2ค่ะ ซึ่งได้งบประมาณเป็นงบบริจาคจากชุมชนนะคะ มีด้วยกัน4ห้องนะคะ หลังคาจะเป็นหลังคาสังกะสีนะคะ ซึ่งภายในห้องนะคะ วันนี้นะคะคุณครูท่านกลับบ้านนะคะ เราไม่สามารถเข้าไปในห้องได้แต่จะให้ดูสภาพด้านนอกนะคะ บริเวณด้านนอกค่ะ ก็สร้างมาตั้งแต่ปีพศ 2545 นะคะ มี4ห้องด้วยกัน ลักษณะพื้นก็จะเป็นพื้นผิวขัดมันนะคะ ส่วนหลังคาก็จะเป็นสังกะสีค่ะ ประตูแต่ละห้องเป็นประตูไม้นะคะ ซึ่งก็ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลานะคะนี่ก็คือหลังคานะคะ ก็เกิดการชำรุดทรุดโทรมนะคะ แล้วก็จะมีนี่เป็นลักษณะหลอดไฟนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะเก่านะคะ แล้วก็จะมีปลวกนะคะตามไม้นะคะ ซึ่งปลวกกับไม้ก็เป็นของคู่กันนะคะ ตามกาลเวลาที่เกิดขึ้นนะคะ ตั้งแต่ปีพศ
2545 นะคะ บ้านพักแห่งนี้นะคะเป็นน้ำพักน้ำแรงจากชุมชนนะคะ นอกจากจะนำเงินมาบริจาคแล้วนะคะ ยังมาสร้างนะคะ เพื่อที่จะให้คุณครูนะคะ ได้พักได้อาศัยนะคะเราจะเห็นนะคะจะมีตรงรูนะคะ ตรงนั้นนะคะเกิดจากการชำรุดนะคะ เพราะว่าระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะของคุณครูนะคะ ส่วนบริเวณด้านหลังนะคะ ก็ติดกับชุมชนค่ะ จะมีกำแพงกั้นแค่นี้นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นเขตชุมชนนะคะ ทีนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบ้านพักหลังที่ 3 กันค่ะ ค่ะบ้านพักหลังที่ 3 นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะไกลนิดหน่อยนะคะ เรามาดูเส้นทางที่เราจะไปบ้านพักหลังที่ 3 นะคะ ถ้ามีฝนตกนะคะ อันนี้คือเริ่มแห้งแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นแอ่งน้ำนะคะ มีโคลนนะคะอันนี้คือแห้งไปแล้วก็เลยเห็นว่าพอไปได้นะคะ แต่ถ้าฝนตกคือรถไม่สามารถเข้าได้นะคะ ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ คือตรงนี้ก็คือไม่สามารถเข้าได้เลยนะคะ แล้วก็จะเห็นนะคะเส้นทางที่เราไปนะคะ เป็นเส้นทางมาบ้านพักหลังที่ 3 เองนะคะ และก็จะเห็นเป็นโรงไก่นะคะ เป็นโรงเรียนของเรานะคะ ได้เลี้ยงไก่พันไข่นะคะ เป็นโครงการที่จะให้นักเรียนนะคะ ได้รับประทานอาหารกลางวันนะคะ เป็นไข่เพื่อส่งเสริมนักเรียนนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ บ้านพักครูหลังที่ 3 ค่ะ หลังนี้นะคะก็สร้างในปีพ.ศ. 2545 เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งมีด้วยกัน 2 ห้องนะคะหลังคานะคะ เรามาดูกันว่าหลังคาเป็นหลังคาสังกะสีนะคะ มาดูด้านข้างนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าห้องคุณครูได้นะคะ วันนี้ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสระน้ำนะคะของโรงเรียนนะคะ ติดกับบ้านพักครูเลย แล้วก็ถ้ามองเลยสระน้ำไปจะเห็นเป็นเขื่อนนะคะเขื่อนสิรินธรซึ่งเป็นเขื่อนที่ติดกับโรงเรียนบ้านดงเมยนะคะ ด้านหลังก็คือโรงเรียนของเราล้อมรอบด้วยเขื่อนนะคะ ลักษณะห้องนะคะ ก็จะไม่มีฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีฝ้าไม่มีเพดาน พื้นก็จะเป็นพื้นขัดมันเหมือนกันนะคะ ก็จะมีการชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะก็เป็นชุมชนนะคะ มาสร้างให้กับโรงเรียนนะคะ ให้กับคุณครูได้พักได้อาศัยนะคะ เพราะว่าอยากให้คุณครูนะคะได้มีที่อยู่นะคะ เป็นคุณครูต่างถิ่นนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างนะคะ คุณครูก็จะทำเป็นโรงจอดรถออกมาด้านข้างนะคะ เพราะว่าจะได้จอดรถนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นกอไผ่นะคะ ซึ่งก็จะอาจจะมีสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษนะคะ เป็นบางช่วงนะคะที่เข้ามานะคะ
บ้านพักครูส่วนใหญ่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของชุมชน สร้างขึ้นเพื่อให้ครูได้อาศัยเพื่ออบรมสั่งสอนลูกหลาน ถ้าเกิดมีงบประมาณจัดสรรในการจัดทำบ้านพักครู ทางโรงเรียนบ้านดงเมยมีความต้องการเป็นอย่างสูง ไม่ว่าจะเพื่อปรับปรุงหรือสร้างใหม่ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทางการศึกษา ขอบคุณค่ะ